สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับคุณเพชรน้ำหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะคุณโจค่ะ ค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Wheelchair Work at Home ครับผมโจนินนาสินชัยครับผม
ดิดิฉันเพชรน้ำหนึ่งศรีวัฒนะค่ะ
ครับผม
ชื่อเล่นชื่อเพชรค่ะ โจเป็นอะไรเนี่ย ปกติโจจะมีมุกมีเพชรตลอดเลยนะมาแบบเป็นทางการ
เป็น เป็นทางการครับเป็นทางการ
ทำไมต้องทำอย่างนั้นด้วยล่ะ
ผมยึดพิธีกรเป็นอาชีพครับ เพราะฉะนั้นผมทำกันบ้านมาก่อนอ่าน
เมื่อก่อนนี้ก็เป็นพิธีกรมาตลอด
แขกรับเชิญ นี่แขกรับเชิญ
ค่ะ
เป็นคนอ่อนไหว
อ๋อ
อ่าอ่อนไหวบอบบางเราต้องแบบเป็นทางการ
โจทำงานดีแบบนี้นี่คือโจต้องการอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ก็แน่นอนครับผมทำกันบ้านมาตลอดนะครับ แล้วก็ทำงานดีครับงานดี
จัดไปโบนัสเอากี่เดือน
สิบสองครับ
สิบสองครับ
โจมันเยอะไป
อ๋อ เยอะ
<laughs> เยอะไปโจ
ขอโบนัสเต็มๆจ้ะ
เอางี้เราไปเที่ยวกัน ดีกว่านะ
ไม่เอาอยากได้โบนัส
โอ้โหเนี่ยต้องไปกับคนอื่นแน่ๆเลย
อยากได้โบนัส
นี่วันนี้เรามาไปตรงไหนเนี่ยโอ้เออ
ไป โอนสองร้อยกันนะ
น่าเห็นไหมคุณผู้ชม
นะ
หวังพึ่งอะไรไม่ได้อะไรนี่จะเป็นเงินเป็นทอง
นิดนึง ค่าทางด่วนค่าทางด่วน
พี่ฝนคะโอ้พี่ฝนมาเยี่ยมแล้วจ้า
โอนด้วยโอนด้วย
WheelShare มาแล
สวัสดี้ค่ะ
ว
สวัสดีครับพี่ฝน
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับสวัสดีค
ะ
ะ
รับ
โอ้โหเนอะเราก็ได้คุยกันแต่เสียงนะพี่ฝน
อืม ค่ะ
หาที่นั่งเมาส์มอยกันดีกว่าเรามีเรื่องต้องเมาส์มอยกันเยอะมาก
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ บ้านจะรกหน่อยนะคะยินดีต้อนรับค่ะ
โอ้ยสบายมากยินดี
อือฮึ
อ่า
สวัสดีค่ะพี่ฝน
สวัสดีครับพี่ฝนครับสวัสดีอย่างเป็นทางการอีก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ทีนะครับ
พี่ฝนน่ะ บอกชื่อจริง นามสกุล ชื่อเล่น จังหวัดที่เกิดมา พี่น้องกี่คนเอาประวัติมาเลยอ๋อเหรอ
จังหวัด อันนี้เยอะไปเนาะ
อยากจะรู้รายละเอียดไงคะคุณ
อ๋อ เป็นคนเกิดอยู่ที่ยโสธร
อืมชื่อจริงชื่อ
ชื่อจรุนศรี ศรีมันตะ
จรูนศรีศรีมันตา
ค่ะ
พี่ฝนเห็นโจเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าพี่ฝนเนี่ยเป็นคนแบบอ่อนไหวง่าย ก็เลยอยากจะรู้ว่าแบบอ่อนไหวง่ายยังไงแบบดูทีวีแล้วร้องไห้หรือว่าแบบฟังเรื่องเศร้าแล้วร้องไห้หรืออะไรยังไงคะพี่
ฝนนี่ก็เป็นคนอ่อนไหวทั้งจิตใจและร่างกาย อ่อนไหวทั้งจิตใจและร่างกาย
แน่
อ่ะป๊าบเป็นไงล่ะโดนคำตอบเข้าไป
แน่ <laughs> อ่อนไหวทางจิตใจพอเข้าใจ
อ่า
ค่ะ
อ่อนไหวทางร่างกายเป็นยังไงคะ
ก็ปวดตรงไหนก็จะหักตรงนั้นเลยล่ะค่ะ
อา
อย่างปวดซี่โครงเวลาเราขัด ๆ อยู่แล้ว ถ้าเกิดมีอาการแพ้ฝุ่น แพ้อะไรจามไปก็จะ หักเลย
โอ้โฮ
ปวดขาก็จะหักตามขา ปวดตรงไหนหักตรงนั้นน่ะค่ะ
แล้วทำยังไงอะพี่
ก็ถ้าซี่โครงนี้ทำอะไรไม่ได้ ต้องอยู่นิ่ง ๆ ค่อย ๆ ขยับ ค่อย ๆ หายใจ
แล้วแล้วก็คือเขาจะต่อเองเหรอคะพี่
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เขาถือว่าเป็นโรคอะไรอะพี่
มัน
เป็นโรงพยาบาลรามาเขาเรียกว่าโรค โอ ไอ ค่ะ
คือคือ
กระดูกมันไม่เติบโตเปราะบาง
พี่ฝนหักตรงไหนบ้างเนี่ยโอ้โฮเพชรก็ไม่กล้าจับแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ <chuckles> ตอนนี้ก็ที่เป็นทิ้งรูปร่างไว้หักก็ตรงหน้าแข้ง
ค่ะ
และแข้งซ้ายอ่า
แล้วก็ ซ้ายขวาโคนขา
อืม
ค่ะ
เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ปวดอยู่ตรงนี้แหละค่ะที่มีปัญหา
อืม
คือเหล็กตอนนี้หัก
แล้วข้อศอกตรงนั้นด้วยด้วยหรือเปล่าพี่
ต้องลอง
ข้อศอกนี้เป็นความซนตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก ตกแคร่
อืม
พอมีรอยหักมันก็จะหักซ้ำ ๆ อย่างเงี้ย
ผมถึง
เออเนาะ
และ <chuckles>
บอกว่า วันนี้ต้องแบบนุ่มนวลหน่อย
อือค่ะ
นุ่มนวลเป็นทางการนิดนึง
เรียบร้อยนิดหนึ่ง
เรียบร้อยใช่นะครับพี่ฝน
ใช่อย่าไปจับพี่เขาแรง
ไม่จับไม่จับเลยกลัว
เออ เออ
<laughs>
เอ๊ะแอบถามนิดหนึ่งแล้วแล้วน้องๆนี่คือเป็นเหมือนพี่ฝนไหม
น้อง ๆ ส่วนที่เป็นน้องชายนี้เขาก็จะปกติ แข็งแรงเหมือนทุกคนทั่วไป
ทั่วไปค่ะ
แต่น้องสาวคนเล็กจะลักษณะเดียวกันเลย
ตอนนี้พี่ฝนทำงานอะไรครับ
ก็ถักโครเชต์ ตอนแรกก็ถักโครเชต์
ขายโคเคนเหรอคะพี่
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่โคเช
ไม่ใช่สิคะพี่อ๋อโครเชต์โครเชต์
โอ้ ขอโทษแทนขอโทษแทนด้วยครับ
<laughs> แหม
<laughs>
อย่าหัวเราะดังด้วยนะ
ตายแล้ว อา
อ๋อไม่ได้นะไม่ได้
อ๋อ
ก็นึกว่านึกว่าพี่ฝน้เอาแล้วไงเอาแล้ว
ได้ค่ะได
อ๋อ
ไงไม่ใช่นะ
<chuckles> ไม่ค่ะไม่
ถักโครเชต์นะคะคุณผู้ชมขา
ค่ะ
อ่าถักโครเชต์
แล้วเริ่มเริ่มมาถักโครเชต์ได้ไงครับ
ตัวเองใจรักอยู่แล้วอะค่ะ ชอบตั้งแต่เด็กพ่อก็จะเหมือนปลูกฝังเราตั้งแต่เด็กว่าให้มีเข็มมีด้าย
ครับ
มีหนังสืองานประดิษฐ์ประดอย งานฝีมือ
อืม
แล้วทีนี้ปี
อืม
ห้าสี่ น้ำท่วมใหญ่ มีผู้ประสบภัยมาพักอยู่ที่มหาจุฬาลงกรณ
ครับผม
ราชวิทยาลัย
ค่ะ
ก็จะมีจิตอาสาเอานั่นเอานี่มาให้ผู้ประสบภัยเหมือนผ่อนคลาย ไม่ให้เครียดทำงานฝึกงาน
ครับ
หนูก็เป็นหนึ่งในนั้นไปหัดถัก
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
เริ่มต้นจากตรงนั้น
ใช่ค่ะ
โอ้โฮเออ
แต่อยากเห็นผลงานแล้วอ่ะพี่เพชร
ใช่ค่ะ ได้ค่ะได้
ไป เราไปชมข้างในได้ไหมคะพี่พี่ถักตรงไหนบ้าง
ได้ค่ะได้ค่ะ
มามาข้างในใช่ไหมฮะ
โอเคไปงั้นพี่ฝนนำน้อง
ใช่
อ่ะงั้นเดี๋ยวผม
ไป
ค่ะ
ลุกอ่าโอเค
ค่ะ
ถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่อำนวยความสะดวกให้เธอเท่าไหร่ แต่เพชรก็ได้เห็นความสุขในสายตาเวลาที่เธอทำงานที่เธอรักอย่างชัดเจนมากค่ะ ผลงานของคุณฝนมีความประณีต สวยงาม น่ารัก เรียกได้ว่าใครเห็นก็อยากจะหยิบจับซื้อหาทันทีเลยล่ะค่ะ
อ่าอันนี้เข้ามาดูในห้องที่ทำงานแล้ว
อืมค่ะ
ค่ะ
นะครับพี่ฝนถามหน่อยว่าถักโครเชต์เนี่ยคือเขามีเขาเรียกเป็นลายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
มันอย่าง อย่างนี้เขาก็เรียกว่าไม่พันหัวเข็ม ถ้าไม่พันหัวเข็มก็คืออย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าฝนก็ไม่ได้เรียนถักมา ฝนลักจำเอา
อือฮึ
ฝึกด้วยตัวเอง อันนี้ไม่พันหัวเข็ม
ครับ
แต่ถ้าอีกลายหนึ่งก็จะเป็นแบบพวกหมวก
อันนั้นต้องพันหัวเข็ม
ใช่ค่ะ พันหัวเข็มอย่างงี้
อืม แล้วแบบไหนยากกว่ากัน
ยากกว่ากันที่สุดก็จะเป็นผ้าพันคอ
อ๋อผ้าพันคอยาวๆอย่างนั้น
อืม แล้ว
ค่ะ
พี่ฝนล่ะไหนขายดีสุดเอางี้ดีกว่าเรา
ก็จะเป็นพวงกุญแจ ตุ๊กตาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ยากที่สุดตอนประกอบ
อันนี้แพงไหมพี่ขายแพงไหม
ตัวละ หกสิบเก้า บาท
ตัวละหกสิบเก้าบาทโจซื้อให้พี่ซิเออแต่
ค่ะ เนี่ยค่ะ
ผมผมซื้อให้ได้พี่ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเพลงหมีแพนด้า
น่าเอ็นดูนะ
<chuckles>
หมีแพนด้า
โอ้โหเชยอีกแล้วอ่ะไม่
หมีแพน
<chuckles>
ใช่เนาะพี่ฝนร้องให้ฟังดี
อะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ
กว่า
มีหมีแพนด้า อะ หมีแพนด้า
เอ อเห็นไหม
อะไรอ่ะเออ
ทันสมัยหมีแพนด้านะหมาแพนนี่หมี
อ๋อเหรอ
<chuckles>
แพนด้า
หมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้า
หมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า
เออโจชอบร้องไงแปลกๆไม่รู้ว่าฟังอ่ะ
อืม
เฮ้ยมันเป็นจริงๆนะ
คุณผู้ชม เออพี่ฝน
ค่ะ ขา
เอางี้ละไหนทำนานสุด
เป็นพวกพวงกุญแจเนี่ยค่ะ แล้วก็ผ้าพันคอ
อ๋อเนี่ยเหรอพี่เหรอ
ใช่ค่ะ
โ
เอ้ยเห็น
เพราะว่า
หแต่
ตัวเล็กๆนี่
ราคาถูกนะ
ใช่ค่ะ
นานสุดนี่
ค่ะ
หกสิบเก้าบาท
นาน
ค่ะ
เอง
ใจรักอืม
นานสุดพี่กี่วันพี่
ตัวหนึ่งก็ตกอยู่เกือบวันน่ะค่ะ
เกือบโอ้โหเกือบวันนี่คือ
อืม
ถ้าทำไม่เสร็จเลย
นานเหรอ แปลว่าเก่งมากทำจนชิน
เออ เอาแล้วผ้าพันคอล่ะพี่
ผ้าพันคอนี้จะอยู่ ตกอยู่เกือบอาทิตย์
เกือบอาทิตย์
เอาผ้าพันคอก็นานกว่านะ
ค่ะ
แล้วตัวไหนคือหลินหุ้ยอ่ะ
อันเนี้ยน่าจะเป็นหลิงฮุ่ย อันนี้ช่วง ช่วง
อ๋อช่วงๆเนาะอ่า
อันนี้อ่ะมินเนี่ยม
ๆอือฮึ อันนี้มินเนี่ย
มีตาเดียว
อ่
น
เออคือจริงๆแล้วผ้าพันคออ่ะ
า ครับ
หน้าร้อนอ่ะประเทศเรามีแค่หน้าร้อนกับร้อนมากนะ
ใช่ค่ะ
จะมีแค่สองหน้า
เออ <laughs> สองหน้าเองอ่ะพี่ฝนแล้วทีนี้
แต่
ค่ะ
เราถือว่าเป็นงาน handmade ไง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมถือเป็นงาน
เออพี่ฝนแอบถามได้ไหมว่าผ้าพันคอนี่คือประมาณประมาณหลัก
ประมาณ สองร้อย กว่าขึ้นไปค่ะ
ๆฮะ
ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งอะนะ
ค่ะ
อืม
เราเอาแบบว่าราคาย่อมเยา ขายง่ายขายคล่อง อย่างเงี้ย
ขายเร็วคือคน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มารับไปแล้วก็ไปขาย
ค่ะ ไม่ค่ะ โพสต์ขายในเฟซ แล้วก็
เหรอ
ผู้ใหญ่ใจดีในเฟซจะสั่งมา อย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
เพราะว่าถ้าส่งเขาก็จะกดราคาเราอีก
อ๋อ อ๋
ครับแล้ว
ค่ะ
อ
นอกจากขายตามออนไลน์แล้วมีขายที่ไหนอีกครับ
ก็จะขายอยู่ที่มหาจุฬา แล้วก็โรงงานแถววังน้อย
อืม
แล้วก็เดือนละครั้งที่เรือนจำชาย
พี่ฝนบอกเลยว่าขายอยู่ที่เฟซชื่ออะไร
ที่ฝนขายอยู่ในเฟซบุ๊ก ก็เฟซบุ๊กวิถีคนกล้า อดทนและต่อสู้ค่ะ
นี
นี่
่
อือฮึ
เดี๋ยวเราขึ้นให้
อืมต้อง
อืม
ค่ะ
ช่วยกันสนับสนุน
แล้วก็ใช่ค่ะคุณผู้ชมที่อยากจะสนับสนุนพี่ฝนนะก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกซื้อตัว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่แหละพี่ฝนถัก handmade
ค่ะ
ไม่มีตัวไหนเหมือนเลยในโลกนี้เพราะว่าใช้มือถัก
อืม
อืม
ใช่
ถักเอง handmade
handmade อย่างเดียวไม่พอพี่ต้องแบบโฆษณาเยอะ handmade homemade ด้วย
เออ hand
เหมือนไอติมอ่ะ
<chuckles>
at home ด้วย
เออก็คือทำอยู่ที่บ้านไง
ค่ะ
ใช่
homemade ทำงานที่บ้าน work at home ด้วยได้ข่าวว่า
ใช่ค่ะ
ไม่ได้อยู่คนเดียวด้วย
เออเอางี้พี่ฝน
อืมจ๋า
อยากรู้ว่าชีวิตประจำวันของพี่ฝนเนี่ยทำอะไรบ้างอะถ้าไม่ได้อยู่คนเดียวนะ
จ้ะ ก็จะมีสามีคอยทำงานดูแล
อ่า แน่
<chuckles>
แล้วเราไปเจอกันยังไงอะไรแบบไหนอะเล่าให้ฟังหน่อยดิต่อมอยากรู้ทำงานอะไรเนี่ยตอนเนี้ย
ใจเย็นก่อนรอสักครู่หนึ่ง
อ๋อ
เดี๋ยวเราค่อยมาสืบถามเพราะพี่ก็อยากรู้มากเหมือนกันจ้า
<chuckles> จ้า
ต่อมเผือกทำงานต่อมเผือกทำงาน
เออ ใช่จ้าเออใช่จ้าคุณผู้ชมคะอยากจะรู้เหมือนเพชรแล้วละสิรอแป๊บเดียวเพชรก็อยากรู้เหมือนกันเดี๋ยวนะเดี๋ยวกลับมาค่ะแป๊บเดียวค่ะ
อืม ค่ะ
เออเกาเงี้ยจ้าเอ้ย
ค่ะ <chuckles> เขาก็เลยแบบว่าเออสาวโรงงานเยอะแนะนำให้หน่อยสักคนที่ฝนแล้วก็เป็นแม่สื่อแนะนำเพื่อนให้
อืม
ตอนนั้นทำไมถึงจ้องคะ
เออป๋าไม่ชอบเด็กดื้อนะป๋าอยากให้กินข้าวอยากให้ดูแลตัวเองทำไมไม่พักผ่อนบ้างแหม
อ๋อ
อืม
พอสิบกว่าปีผ่านไป กินข้าวก็ไม่กิน
<laughs>
โอเคมีปวดตาอะไรอย่างเงี้ย เป็นมากี่วันแล้วคะ
หลายวันแล้วจ้ะหมอ
การวินิจฉัยที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อสาธารณสุขทางไกล การติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเครือข่ายสามารถทำได้ทันที
มาถูกทางแล้วล่ะ
ยู เอส โอ ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.
นี่เป็นความสุขของคนไทยจำนวนหนึ่งที่ได้เข้าถึงสุขภาพที่ดี เข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียม เข้าถึงอาชีพที่ยั่งยืน ยู เอส โอ ยังคงขยายโครงข่ายบรอดแบนด์เข้าถึงพื้นที่ห่างไกลอีกกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศ ยู เอส โอ ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม โดย กสทช.
สวัสดีอย่างเป็นทางการสวัสดีครับให้พี่ฝนแนะนำหน่อยครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
อันนี้คือคุณสามีค่ะ
โอ
อาน่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาชีวิตสดชื่นนะ
้ ไม่แต่พี่รู้สึกว่าพี่ฝนนะเขาเป็นคนมีเสน่ห์นะโจ
จ้ะ
เออ
อืม
เออคือแบบว่าเป็นคนแบบเป็นคนช่างคุยแล้วเป็นคนตลกอ่ะเออ
เป็นคนฉลาดด้วย
ใช่ใช่ก็เลยแบบ
แล้วก็เก่งเป็นคนเก่ง
ขอบคุณค่
ก็ก็รู้
นะครับ
ะ
สึกว่าไม่แปลกใจนะที่แบบว่าเออมีคู่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าเล่าให้ฟังหน่อยเจอกันได้ยังไงอะไรแบบไหนเมื่อไหร่ปีไหนอะไรแบบเนี้ย
ก็สมัยก่อนก็เป็นสาวเย็บผ้าเย็บชายกระโปรงตัดเศษได้
อ่า หมายถึงคุณลุงอะเหรอเป็นสาวอ๋อ
ไม่หนู <laughs>
<laughs> ไม่น่า
ฉันทนาเป็นฉันทนา
แต่ ใช่ค่ะประมาณนั้นนะคะ
อ่ารู้จักฉันทนาไหมวัยนี้
ค่ะ
ค่ะ
ฉันทนารู้จักไหม
เอ้ยไม่ทันจริงโจ
อื
คือสันทนาไม่ทันพี่
เออทำไมเขาเรียกฉันทนาเพราะอะไรขอนอกเรื่องหน่อย
ปิดไฟ ใส่ก่อน
จ้ะ
เพราะอะไรอ่ะ อืม
โรงงานไงคะ
มันเป็นเพลง
เป็นเพลงใช่ไหมอ๋อ
เป็นสาวโรงงาน
ชื่อฉันทนาที่รัก
ใช่
ฉันทนาใช่ไหมเป็น
สาวโรงงานชื่อฉันทนา
เป็นสาวโรงงานมาก่อน
อ่า
ใช่
เย็บผ้าแล้วไงครับ
ค่ะ และทีนี้คุณสามีก็ภรรยาเขาเพิ่งตายมาจากภาคใต้ แล้วทีนี้เขาบอกว่าฝากเพื่อนเขาหาแฟนให้คนนึง เขาก็เลยแบบว่า เออสาวโรงงานเยอะแนะนำให้หน่อยสักคนที่ฝน แล้วก็เป็นแม่สื่อแนะนำเพื่อนให้
อืม
ผ่านโทรศัพท์เรา
อืม
คุยกันจี้จ้าจี้จ้าทุกวันหลังเราเลิกงาน แต่แต่โดยไม่ได้ไม่ได้เห็นตัวเรา แล้ววันนั้นเหมือนเขาว่ากระตังป๋าออก
ครับ
เลี้ยงเด็กหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เอ อเราก็เลยไปหนึ่งในนั้นนะคะ ไปหนึ่งในเด็กของเขาแต่ว่าไปล่าสุด
อ่า
ไปเขาก็มองหน้าเราแล้วก็มองหน้าเขา ไอ้ที่เรามองหน้าเขาอ่ะ เราเราคิดในใจนะคะว่าหุยแก่แล้วยังจะมาโดนเด็กหลอกเฮ้ยกูจะบาปไหมเนี่ยอะไรอ่ะ
เน่ เน่ เออ
<chuckles> ไอ้คนที่หลอกน่ะ เป็นเพื่อนหนูนะคะ
อ่า
ไม่ใช่หนู เราก็คิดเอ๊ะบาปแน่ๆเลยสมรู้ร่วมคิดกัน
อ่า
เขาก็มองเราด้วยสายตาอะไรก็ไม่รู้จ้องอยู่นั่นแหละ
เออ เออ
เออ
แล้วแล้วป่าคิดยังไงตอนนั้น
อ้าว ตอนนั้นทำไมถึงจ้องคะ
ตอนนั้นผมคิดว่า คนนี้เขาไม่ค่อยดีอ่ะกินเหล้าเมายาผมไม่ชอบไง
อ๋อคนที่แนะนำ
อ๋อ
ครับครับผมไม่ชอบไว้มาชอบดูดูคนนี้เขาเอ้ยมันมันพูดจามเขาท่าฉลาดดีเว้ย
อ่า
อืม
เออ
มันก็โอเคว่าไม่พิการแต่มันจะไม่พิการทำงาน
ทำนู่นทำนี่ได้
แล้ว
ได้
แล้ว
เหมือนคนไม่
ครับผม
สวยด้วยว่านั้นเถอะ
พิการ เอ้
อ๋
<laughs>
ย
อเนี่ยอยู่กันด้วยใจเนาะ
แล้วผมเป็นคนสวนสวนอยู่
คะ
อ่า
หาทำสวนอยู่
ทำสวน
ใช่ค่ะ
ครับ
อยู่ค่ะ
ตอนนั้นสามีเป็นรเป็นคนสวนแล้วค่อยมาเป็นรปภทีหลัง
ทำสวนอยู่
ตอนนี้ป่าอายุเท่าไหร่
หกสิบหกครับ
หกสิบหก
ห่างกันกี่ปี
ยี่สิบปี
แปลว่าเอ่อพี่ฝนเขาอายุห้าสิบ
ยี่สี่สิบ
เออ
อ๋อ
สี่สิบ สี่สิบ
ยังไม่ถึงค่ะ อันนี้เล่นของสูงเล่นรุ่นพ่อ
อ๋อ
แล้วยังไง
พ่อพ่อเขาปีเดียวกับผม
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอคะ คุณ
เราเป็นเด็กขาดความอบอุ่นไม่มีพ่อดูแล
เออเอาแล้วคุณลุงเวลาที่เวลาที่อยู่ที่บ้านเนี่ยคุณลุงช่วยเหลืออะไรพี่ฝนบ้างอะคะ
อ่าไม่
โอ้หลายอย่างครับผมเช้ามาก็มีพุบผ้าเก็บซัก
ค่ะ
แล้วก็กวาดบ้านถูบ้าน แล้วก็ชงกาแฟเขากินทุกวันทุกเช้า
อ๋อ ทุกเช้าทุก
ครับ
เออแต่มื้อที่เหลือเที่ยงกับ
เช้า น่ารักนะ
แล้ว
เย็นหาเองนะ
แล้วเย็น
เราชงเฉพาะกาแฟตอนเช้า
<laughs> ใช่ แล้วก็เย็นก็สามโมงกว่าก็ขึ้นมารับวันที่ที่มยร
อ่า
รับแล้วกลับมากลับมานี่
ที่มหาจุฬา
เอาของให้ส่งเขาเข็นรถไปส่ง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่า จริงๆก็คืออยู่กันด้วยใจ
ใช
แล้วก็รัก่
ใช่
ใช่
กันตรงนี้แหละนะ
ค่ะ
อืม
อ่ะคราวนี้ถามถามป่าแล้วถามคุณลุงแล้วว่าชอบตรงไหนรักตรงไหนหลงเสน่ห์ตรงไหนพี่ฝนล่ะครับ
จ้ะ จ้ะ คะ
ชอบป่าตรงไหน
ชอบที่สมัยก่อนที่เขายังไม่ป่วยเขาไม่เป็นคนอย่างนี้นะคะ ถามคำพูดคำ
อ่ะ
จะให้เราทำตัวยังไงเขาจะเขียนจดหมายโน้ตไว้หน้ากระจก เออป๋าไม่ชอบเด็กดื้อนะ
อ่า
ป๋าอยากให้กินข้าว อยากให้ดูแลตัวเอง ทำไมไม่พักผ่อนบ้าง
อ๋อ
แหม
อืม
พอสิบกว่าปีผ่านไป มึง กินข้าวก็ไม่กิน
<laughs> ทำไมป๋าเป็นอย่างนั้นล่ะ
<laughs> ความสนิทไงความสนิทใช่ไหมดื้อเหรอดื้อไหมคะป๋าดื้อไหม
เด็กดื้อเด็กดื้อ
เป็นบางครั้งครับให้กินข้าวไม่ค่อยกินนั่งถักรายงาน
no ค่ะ
นอนกันตีหนึ่งตีสองทุกวัน
อ๋อ
เป็นห่วงเขาร่างกายก็ไม่ดี
ค่ะ
เออทำงานหนัก
ก็ห้ามแล้วต้องดูแลนะคะ
ครับ
จ้ะ
เห็นพี่ฝนทำงานที่บ้านแบบนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
คุณลุงเองเนี่ยก็ช่วยเหลือพี่ฝนเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
อ่าเอางี้ดีกว่าให้คุณลุงเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าคือตั้งแต่เช้ามาเนี่ยนะคะคุณลุงช่วยอะไรกันบ้าง
ใช่ค่ะ
เช้ามาก็เตรียมของขึ้นรถครับผม
ค่ะ
เอาเขาขึ้นรถก่อนแล้วก็เข็นเอารถขึ้นทีหลังแล้วก็ไปส่งที่มจร
อืม
ขายของ
อ๋อ
จนสามโมงครึ่งผมก็รับกลับมา
ถ้าฝนถักเสร็จเขาก็จะช่วยแพ็กงาน นับงานไปส่งของให้ที่ไปรษณีย์อย่างเงี้ย
ครับ นับสต็อกเพราะว่า
อืม
ค่ะ
เรารับออเดอร์นี่อันนี้ต้องเป็นหลังบ้านให้
จ้ะ
อืม
ถูกไหมครับนับสต็อกแล้วก็ต้องส่ง
จ้ะ
ให้ลูกค้า
จ้ะ
แล้วทีนี้เงินใครเก็บอะคะคุณลุง
หนูเจ็บหนูเจ็บ
คุณลุง เออ
เออ
เนี่ยทำถูกพี่
<chuckles>
ต้องเป็นอย่างนี้
ฝนทำถูกเออทุก
จ้ะ
เออต้องดูแลซึ่งกันและกันเนาะเนี่ยแหละ
บ้านต้องเป็นอย่างนี้นะคะ
<chuckles>
ก็คือการทำงานที่บ้านจริงๆ
ใช
ค่ะใช่ค่ะ
คือ่ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้อย่างเดียวแต่จริงๆมันมีหลายหลายอย่างเลยเนาะ
จ้ะ
อ๋อค่ะ
แล้วแล้วความรักตอนนี้เป็นยังไงดีไหมครับ
ความรักตอนนี้มีแต่ห่วงค่ะ เพราะว่าอยู่ในสถานะแบบ
อืม
ป่วยทั้งสองคน ต้องดูแลกันและกัน
อืมเป็นความรักความห่วงใย
ค่ะ
อืมนี่เป็นไงโอ
เป็นคู่ชีวิตน่ะพี่
ใช่ค่ะ
้
ฝน
ดูแลซึ่งกันและกันเนาะน่ารักจังเลย่เนาะ
ใช ใช่
จ้ะ
แหม
อืม
สิ่งที่ผมเห็นในวันนี้นะครับคือเรื่องราวที่น่ารักของคนคู่หนึ่งทั้งคู่อาจจะไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบไปสักทุกอย่างแต่เมื่อสองคนนี้ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยแหละครับความดีพอและพอดีที่ทั้งคู่มีให้แก่กันครับท่านผู้ชม
อย่างนี้ช่วงหน้า
ครับ
เรามีช่วง ดี ไอ วาย View เป็นช่วงที่สอนให้คนพิการหรือคนไม่พิการก็ได้ทำวัสดุที่สามารถที่จะเอาไปขายต่ออ่าแต่เราก็สามารถทำที่ใช่ดี
คือทำเองได้ที่บ้านด้วยอ๋อ
ไอ วาย ก็คือ do it by yourself คือทำได้ด้วยตัวเอง
ฮะ อย่างนี้คุณลุงดูแล้วก็อาจจะมีไอเดียในการทำได้
อาจจะ อ่าอาจจะเอาไปขายกันต่อได้หรืออะไรได้
อ๋อ
ต่อไปพี่ฝนดูช่วงต่อไปเนี่ยนะคะพี่ฝนก็อาจจะแบบมีของมาขายเพิ่มเออใน
ค่ะ
Facebook ของพี่ฝนก็ได้
ได้ค่ะ
ครับผมชื่อช่วงอะไรครับ
อืม ดี ไอ วาย View ค่ะ
อ่าไปชมกันดีกว่าครับ
รอแป๊บหนึ่งค่ะ
ค่ะ
อืม
จะดีกว่าไหมตอนที่เราดูเวลาแล้วรู้สึกภูมิใจว่ามีนาฬิกาเป็นของเราเอง โอเคมีปวดตาอะไรอย่างเงี้ย
เป็นมากี่วันแล้วคะ
หลายวันแล้วจ้ะหมอ
การวินิจฉัยที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อสาธารณสุขทางไกล การติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเครือข่ายสามารถทำได้ทันที
มาถูกทางแล้วล่ะ
ยู เอส โอ ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช
นี่เป็นความสุขของคนไทยจำนวนหนึ่งที่ได้เข้าถึงสุขภาพที่ดี เข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียม เข้าถึงอาชีพที่ยั่งยืน ยู เอส โอ ยังคงขยายโครงข่ายบรอดแบนด์เข้าถึงพื้นที่ห่างไกลอีกกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศ ยู เอส โอ ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม โดย กสทช.
จะดีกว่าไหมตอนที่เราดูเวลาแล้วรู้สึกภูมิใจว่ามีนาฬิกาเป็นของเราเอง ขั้นตอนแรกเลยนะคะ หาสะดึงนะคะ มันมีหลายขนาดนะคะ เราก็เลือกเอาตามที่เราชอบ แต่ไซส์ที่กลางๆ แล้วก็เข็มนาฬิกาอยู่ได้ก็คือไซส์ประมาณ เก้า นิ้วนะคะ ขั้นตอนที่สองก็จะเป็นกระดาษลังนะคะ ที่หาได้ในบ้านนะคะ เอามาตัดให้เป็นทรงกลมอย่างนี้ ขั้นตอนที่สามนะคะ ก็คือผ้าสีสวยๆตามที่เราอยากได้เลยค่ะ แล้วก็กะขนาดให้มันใหญ่กว่าสะดึงที่เราเตรียมไว้เล็กน้อยนะคะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ ก็คือเตรียมเครื่องนาฬิกา แล้วก็เข็มนาฬิกานะคะ มันจะมาเป็นเซตกันอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนที่ห้าก็คือหาวัสดุตกแต่งตามที่เราชอบเลยค่ะ อันนี้เราเลือกเป็นตัวเลขที่สามารถรีดกับผ้าได้นะคะ หรือว่าจะใช้กาวติดก็ได้ แล้วก็ลูกปัดนะคะ สีสันสดใส ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เอาสะดึงมาแกะออกนะคะ เราจะใช้แค่ด้านเดียวนะคะ ด้านที่มันมีหัวหมุนอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็หยิบผ้าที่เราเตรียมไว้อะลองกะระยะดูว่าเราจะวางเลขของเราไว้ตรงไหน ติดกาวเข้าไปให้ตรงจุดที่เรามาร์กเอาไว้นะคะ ใช้กาวลาเท็กซ์ก็ได้ใช้กาวยูฮูก็ได้หรือว่าถ้าใครจะรีดเอาไว้เลยก็ได้ โอเค เราต้องเจาะรูตรงกลางไว้ก่อน เสร็จแล้วให้ขึงสะดึงกับผ้าเข้าด้วยกัน แล้วก็ค่อยๆทำผ้าให้มันตึง วิธีที่ง่ายที่สุดในการเก็บผ้านะคะ ถ้าใครมีกรรไกรก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดผ้าให้มันเหลือรอบๆวงกลมนิดหน่อยนะคะ เราก็ใช้กาวร้อนที่เราเตรียมไว้นะคะ ติดไปที่ผ้าค่ะ จากนั้นเราก็จะเริ่มสู่ขั้นตอนการติดเข็มนาฬิกานะคะ เครื่องที่เราซื้อมาก็จะมีประมาณนี้ มันจะมีแหวนอยู่ข้างหลังนะคะ เราค่อยๆแกะออกมา แล้วก็ใส่เข้าไป ด้านที่เป็นฐานจะอยู่ด้านล่างนะคะ เอาเข็มสั้นนะคะ วางเข้าไปก่อน เสร็จแล้วเราก็พลิกด้านหลังนะคะ กระดาษลังที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เราก็ประกบมันลงไปด้วยการใช้กาวร้อนก็ได้ค่ะ แล้วก็มาตกแต่งเพิ่มอีกนิดนึง โดยการใช้ลูกปัดที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ แล้วก็เอาปืนกาวติด ก็เหมือนเดิมค่ะ ระวังมือนิดนึง เป็นไงบ้างคะ นาฬิกา ดี ไอ วาย View ของเราวันนี้ เสร็จแล้วสวยงามใช่ไหม ตอนนี้เราก็มีเวลาเป็นของตัวเองแล้วนะคะ ทุกๆคนลองทำตามกันได้นะคะ
คุณลุงคะ เป็นไงบ้าง พอดูแล้วน่าจะมีของไปขายใน Facebook มาลุงลุงว่า
ได้ครับพร้อมครับผม
ได้ไหม
ทำได้เนาะ
ครับได้ครับ
ไม่ยากผมว่าไม่ยาก
พี่ฝนพี่ฝนน่าน่าจะยากไหม พอได้ไหม
ไม่ค่ะ ไม่มีอะไรยากเกินฝน
เน
อ่าไม่ธรรม่ดาเขาบอกไม่มีอะไรยากเลย
คนนี้ไม่ธรรมดานะ
อืม
พี่ฝนเนี่ยร้องเพลงได้ด้วย
เพราะถ้าพี่ปะโจถ้าพี่ถามจริง
อืม
อ่า
หมดแรงนี้เลยเหรอ
เราไม่น่าถามเพราะเราไม่ได้เลยไง
<laughs>
ช่วยร้องเพลงที่พี่ฝนชอบให้ฟังหน่อยได้ไหมสักเพลงหนึ่ง
ต้องหนำหอม
ถ้าเป็นเพลงที่ชอบที่เคยร้องออกรายการก็ได้หากับอาย
อืม
เหมือนใจได้ปริญญาชีวิตผู้สาวบ้านนาวุฒิการศึกษามีน้อยประมาณเนี้ยจะ
เออ เพราะนะ
วันนี้เราก็มาแบบได้พูดคุยกับพี่ฝนแล้วก็คุณลุงเนาะทำให้เรารู้สึกแบบสดชื่นอ่ะ
เพราะ เนาะ
ครับ
เป็นคู่รักที่แบบน่ารักมากๆแล้วก็มีการทำงาน
เออ
WorkatHome ที่ร่วมกันประสานกัน
ใช่สอดคล้องกัน สอดคล้องกัน
อืม ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงแล้วก็พี่ฝนมากๆเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับเป็น
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณ
ตัวอย่าง
พี่เพชร
ลุงค่ะพี่
ให้หลายๆคนเลย
ขอบคุณ
ฝน
เอาละครับวันนี้รายการ WheelShare WorkatHome นะครับก็หมดเวลาลงแล้วพบกันได้ใหม่ทุกวันพฤหัสนะครับเวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งครับ
ทุกคนที่อยากจะชมทางออนไลน์นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามเราได้นะคะ มีทั้งเอ่อ YouTube นะคะ มีทั้งใน Facebook นะคะ มีทั้งใน Instagram นะคะพิมพ์คำว่า
อ๋อ
WheelShare เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาพบกับพวกเราทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วค่ะ เราทั้งสี่คนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ะ
ับสวัสดีครับ
ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย